ไม่โดนจับกี่คนวะข้างในอ่ะ
43,000 ตีได้แล้วเหรอ
โดนจับปะไอ้โบไม่โดนจับปะ
หลายองค์เพื่ออ้าวมาคนเดียวเหรอ ไอ้สัตว์มึงหลุดมาคนเดียว
มึงมาแล้วเหรอมึงอยากวัดใจใช่ปะไอ้สัตว์มึงอยากวัดใจใช่ปะ
มึงมาคนเดียวเหรอมึงมาคนเดียวเหรอ
กูสงสารไอ้เต้กูต้องลงมาไอ้เต้เต้เอามาต่อย
มันถามว่าไหวเปล่าแต่เซิร์ฟถือหมัดอะไอ้เหี้ยมันถามว่าเซิร์ฟไหวเปล่าอะ
เออไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เออมันรั่วไอ้เหี้ยอะไรวะเออ
ไอ้สัตว์กูจะรั่ว กูจะรั่ว
ไอ้เหี้ยโคตรดีใจอะฆ่ากูได้อะไอ้เหี้ยเมื่อวานอะโคตรภูมิใจอะ
เอาธรรมดาเพื่อนค่าดาราอีปอร์ต
ไอ้เอาเยี่ยดิเอาเยี่ยดิเยี่ยโป๊แป๊ดไอ้เอาเยี่ยโป๊แป๊ดไอ้เยี่ยเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยแป๊ดอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแป๊ดไปตบได้ไอ้เหี้ยแป๊ดไอ้สัตว์
เยี่ยโป๊แป๊ดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวซ้ำเนี่ย
ไอ้เหี้ยแป๊ดอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแป๊ดอยู่ไหนวะตามไอ้เหี้ยแป๊ดให้กูตบหน้าดิไอ้เหี้ยแป๊ดอะคุยอะไรไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้ตั้งไหนวะเนี่ย เอาลงเบ้าลงเบ้าไอ้สัตว์ลงเบ้า
เอาเปล่าเอาเปล่ามึงเอาเปล่ามึงเอาเปล่า
เอาเบ้าไอ้ไฟเอาเบ้า
มึงเอาเปล่าเดี๋ยวกูลงเลยเอาเปล่า
มาดิมึงลงมาดิมึงลงมาดิ
เอาเบ้ามาดิมา
มา
มึงลงมาดิ
ดิมาดิสัตว์
มา
มึงลงมา
มาดิมา
มาลงแล้วมาดิเดี๋ยวกู
มึงลงมา
มาดิ
เออ
ลงมา
สัตว์มาดิกูลงอยู่แล้วกูลงอยู่แล้วกูลงอยู่แล้วไอ้
เด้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 
ไอ้สัตว์มา
สัตว์ มาดิ
หนึ่งกับกูก่อนเลยจุกมามึงอะออกมากับกูเลยมาไอ้จุกไอ้เหี้ยไอ้นรกอะไรยำ
มาดิสัตว์มาดิสัตว์ แหม เหี้ยป่วย เหี้ยบอกจริง
เออ
คุยอะไรเหี้ยแป๊ดไอ้สัตว์
ปัญญาไม่มีขึ้นเลยเหี้ยบทกู
มึงเหี้ยอะไรสัตว์นะไม่คล่องเหรอมึงคล่องเหรอรวยแหละรวยอะไร
โอ้ย
คุยอะไรเหี้ยแป๊ด
เยอะแปะไอ้สัตว์รวยอ่ะทรงรวยอ่ะไอ้สัตว์ปัญญาไม่
เหี้ยแป๊ดแพ้มึงโง่อย่างวะมึงอะฮะปัญญาไม่มีคุยอะไรวะเหี้ยแป๊ดเดี๋ยวกูตบหน้าเลยสัตว์กูปากนี่น่ารำคาญว่ะเหี้ยแป๊ด
มีขึ้นเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ควาย อะ
อ้าวเหี้ย
ไอ้ควาย มึงน่ะมันโง่ไอ้เหี้ยแป๊ดไอ้สัตว์
เว้ยเขามีกันแต่ปีมะโวอะไรกินปอมมีนะมึงไอ้สัตว์แหม
เหี้ยแป๊ดทำแอคนะไอ้เหี้ยแป๊ดไอ้ควาย ถ้ากูมีปัญญาขึ้นแล้วกูเล่นไม่เป็นกูไม่ขึ้นหรอกไอ้โง่
โอ้ย ไอ้เหี้ย
สัตว์
โอ้ยบอกกูไม่มีปัญญาขึ้นกูไม่มีปัญญาขึ้นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูไม่อยากขึ้นนั่นแหละควายอาวุธเอ้ย
เหี้ยขยะ เหี้ยขยะ เว้ย
เฮ้ยอาวุธควายเล่นก็เก่งนะเว้ย
ไอเด็กมึงรู้หันรู้จักรถประมูลไอ้เหี้ย
อาวุธอะควายเล่นก็เก่งนะไอ้จุกอาวุธมันอะควายเล่นก็เก่งนะมาเชแดงอะ
ทำทรงแอคไอ้สัตว์ เอออาวุธมาเชใครเล่นก็ได้ไอ้ควาย
ป่วย
แต่มึงเล่นไม่ได้ก็เพราะมึงโง่ไงเหี้ยแป๊ดไอ้สัตว์
ป่วยเหี้ย ไอ้เอาไปพูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้เหี้ยอาวุธกูมีแค่พูดไม่ได้อาวุธมีน้อยพูดไม่ได้พูดไม่ได้แต่ไหนมันอาวุธบอกห้า
ไอ้เหี้ยจุกมึงอาวุธปรับเลท
เยอะ
มองตีกูเด็กเหี้ย
มึงพูดเบาๆหน่อยดิ
อะไร
เหี้ยชั้นต่ำ
อาวุธมึงอะ
อะไรนะ
อาวุธปรับเลทมึงพูดเบาๆหน่อยดิ
คุยอะ สัตว์ คุยอะไรเหี้ยแป๊ด
เหี้ยเล่นพวกเดียวกันนี่แม่งมันดีวะ
โอ้ยมึงไม่เอาปืนมายิงกูแล้วล่ะไอ้สัตว์20 30 นัดล่ะไอ้เหี้ยรวยไม่ใช่เหรอมึงนะไอ้สัตว์
ไอ้มันบอกมึงไม่มันบอกเราไม่มีปัญญาขึ้นมึงโชว์มันดิไอ้นายมึงโชว์มันดิ
รวย
มึงโชว์ให้มันเห็นดิไอ้สัตว์เนี่ยมึงดูให้มันดูดิมึงแหกตาดูดิไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เว้ยเพิ่งโตตอนรถเมล์ฟรีสัตว์ทำแอคนะมึง
คุย เหี้ย
เหี้ยจะซ้ำหม่งไม่หยุดเลยสัตว์จะซ้ำเอากลับโรงพยาบาลแล้วหมอ
รวย
เอากลับโรงพยาบาลแล้วเอากลับโรงพยาบาลแล้วเอากลับโรงพยาบาลแล้ว
กลับโรงพยาบาลสองเคสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ เมืองนี้พูดควยได้พูดควยได้เออจริง
ไอจูมาเลยไอจูไอ้นายเรายิงดิ นายเรายิงดิ
ไม่ผมตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกผมก็งงเหมือนกันผมก็ถามแชทตลอดอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ด่าไม่ได้ไม่ด่า ทรมานทรมานมันอ่ะทรมานมันอ่ะ
ผมก็ถามแชทตลอดว่าพูดควยได้ทำไมพูดทีไม่ได้วะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นรถแล้วระวังมันจะขึ้นรถ
เมืองเราอ่ะ ผมก็ถามตลอด ถ้ามันพูดทีไม่ได้มันก็ต้องพูดควยไม่ได้ใช่ไหมวะถ้าตามหลักไอ้นี่แล้วอ่ะเพราะว่า
แปะ
นี่ไอ้ตาดเนี่ยไอ้ตาดเนี่ยกูเอาอาวุธที่กูแบบแรงที่สุดอ่ะ
เพศสภาพมันก็ คือเท่ากันตอนนี้มันเท่าเทียมแล้วอ่ะ
เนี่ยอาวุธที่กูแรงที่สุด
อันนี้
แต่พูดทีไม่ได้นะ
เลยเนี่ย
แปะไอ้สัตว์แอค
พูดควยได้เมืองเนี้ยกูงงเหมือนกัน
แอคไอ้สัตว์
เนี่ยไอ้ตาดเนี่ยกูเอาอาวุธที่แรงที่สุดของกูแทงมึงอะไอ้ตาดเนี่ย
บางที กฎบางอย่างมันก็งงๆเว้ย
มาเลยกูให้มึงวัดด้วยกับมาเจมึงอ่ะว้า
โง่
<laughs>
ไอ้เหี้ยแป๊ดทำควยอะไรไอ้โง่
อดอีโมจังเลยอีโมไม่ได้
เด้งดิสัตว์ มึงเด้งดิ
ไอ้จูความมั่นใจมันหมดแล้วมึงทลายความมั่นใจมันหมด
เอ้ ยเฮีย กูว่าในประเทศนี้จะมีอาวุธบอกห้าที่เก่งสุดน่าจะเป็นไอบอลมั้งเฮียสนับที่เก่งที่สุดโอ้ไม่ใช่น่าเป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดไอ้เหี้ยนี่ตัวกากสุดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ไดมอนด์บอลคนได้วะ
ไอ้เหี้ยคนได้เด็
ไอ้จุกจะต่อยกูเดี๋ยวไอ้สัตว์กูอยู่ อีกที
ก็เนี่ยเหรอ
วนลูปโรงพยาบาลคืนคนวนน่ะคนลูปอ่ะไม่สนุกคนโดนลูปอ่ะสนุกการลูปโรงพยาบาลอ่ะถ้ามีอาวุธอ่ะเพราะว่าเราต้องรอมันนอนเตียงไง
ทรงเยอะไอ้เหี้ยเนี่ยไม่มีคุยเลยสัตว์ทรงเยอะจัดเลยมึงเนี่ยทำทรงแอคไอ้เหี้ย
ถ้าผมไปลูปคนผมไม่ค่อยชอบลูปคนอ่ะมันน่ารำคาญ แบบว่าเราตีมันตายใช่ไหมกว่าจะได้ตีมันอีกตัวมันต้องรอมันนอนเตียงบ้างคาบยาบ้าง
ไอ้สัตว์จะแอคหายเหี้ยอะไรวะมึงเห็นผู้หญิงยืนอยู่เหรอหรือว่าอะไร
ไอ้สัตว์มาดิเหี้ย
อาบน้ำบ้างนอนบ้างโคตรน่ารำคาญอ่ะการลูปคนอ่ะ
สมองนิ่มมึงตอบกูดิ เหี้ยขยะ ไปตายซะมึงอะ เดี๋ยวซ่อมก่อนไปนึง
มาคำนี้ไปใช้กับผู้หญิงในทางที่ผิดได้ครับอ้าวแล้วผู้ชายกับผู้หญิงต่างกันยังไงครับยุคสมัยนี้
ไอ้เธอมึงคอนบอกอะไรละเธอ
อะ
ไอ้เธอคอนบอกอะไรเธอ
บวกควยอะไรมันเอาโยเนียกูหายไปแล้วเมื่อวานเนี่ยไอ้เหี้ยบวกศูนย์น่ะ
เฮ้ยมันไม่ชื่อแป๊ะเลยว่ามันชื่อเฮียโปกไอสัตว์ไอเฮียโปก ไอเฮียแป๊ะหัวโปกไอคุย ไอเฮียหัวโปก เด็กเฮีย
ไอ้เธอวันนี้โต๊ะปรับเลทนะเพื่อนไปตีได้นะเพื่อน
เฮ้ยไม่เอา กูไม่อยากเป็นแบบมึงอะดิกูไม่อยาก
ใจเย็นเพื่อนจกจกจกใจเย็นจกใจเย็นเพื่อนไอ้เฮีย
กูไม่อยากเป็นแบบมึงดิไม้ปรับเลทอะไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงก็เอามึงมาพูดอย่างเงี้ยไอ้สัตว์แล้วก็เชื่อกันจริงไอ้เหี้ย
ไอ้มันบามันบาเดี๋ยว
เอาไอ้สัตว์มาชุบพวกใช่เหรอ
แมวยิงก็ได้นายเล่นนายเล่นแมวยิงนายไปเราฆ่าดิ
ไอ้จุกมึงเอาไปไอ้มึงเอาไปฉายคิ้วอ่ะมันนี่กูยืนให้กูยืนให้ กูเข็นได้ก็ให้เข็นไม่ได้ไอ้เหี้ย
ในนี้อยู่ได้ไงอะไรแต่มันอยู่ในรถไอ้สัตว์
ก็ดูว่ากูจะเข็นได้ไงโง่ สาย
สวยนายสวยน้อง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 อีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัวมา ไอ้หลังเข้านะ สวย สวย
เอ้ย
สวย
ไอ้เหี้ยแปะไอ้เหี้ยแปะเล่นปืนแล้วเว้ยเล่นปืนแล้วไอ้เหี้ยแปะอ่ะเฮ้ยระวังไอ้เหี้ยแปะจะบัฟไปเว้ยระวังไอ้แปะได้บัฟไปเว้ย
โอ้ยตัวแข็งปาก อ๋อมันคือคนที่ชอบใช้ปืนยิงนี่หว่าใช่ปะ
นายตายยัง
ไม่ตายครับนายไม่ตายครับนายไม่ตาย
นายตายยัง นายลองรถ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 
พี่เมย์ยิงสนับฝั่งเขาให้หน่อย
ต่อ
ห่อดิห่อดิ ห่อดิห่อ
อ๋อนี่
ทำไม
คู อ๋อดิอ๋อมันคือไอ้หัวท้องที่มันไม่พอใจเราที่มันสั่งอุ้มเราไงไอ้เหี้ยเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยไอ้แป๊ดเนี่ยไอ้คนชื่อแป๊ดเนี่ย ชัวร์ชัวร์ชัวร์
คุกที่มันมีรถเยอะๆอะฝั่งโอเคเนาะ